ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสามราศี เจ้ากรรมคืนทรัพย์ ดวงเฮงสุดในเดือนกุมภาจะถูกหวยหนัก เป็นเศรษฐีไม่รู้ตัว จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงชะตารุ่งโรจน์ สู้แล้วรวย เป็นจังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดี ช่วงนี้หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จ เทพแห่งความโชคดีมีมาเยือนแล้ว ไม่ว่าจะหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม การเงินคุณจะมีโอกาสร่ำรวย ซื้อง่ายขายคล่อง มีโอกาสรวยฉับพลัน ปีนี้เป็นต้นไป คุณจะมีโอกาสที่จะหมดหนี้ ทำธุรกิจก็จะมีโอกาสที่จะรุ่งโรจน์ ได้ขยับขยายสาขาดังต้องการ ดวงความรัก มีโอกาสสมหวังแน่ คุณจะเจอคู่แท้ที่รอมานาน สอง ชาวราศีเมถุน เป็นราศีที่จะหมดหนี้หมดสิน จะเจอความรุ่งโรจน์ จากนี้ไปอีกสี่ปี คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตต่างๆได้ จะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เสียที หนทางสู่เศรษฐีใหม่ มีมาเยือนแน่นอน เป็นปีที่ฟ้าเปิด คุณจะโดดเด่นทางด้านการเงิน มีโอกาสร่ำรวย เป็นปีแห่งการหมดหนี้หมดสิน หมดภาระ สามารถตั้งตัวได้ และมีเครดิตที่ดี ในเรื่องของรายได้ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่ ส่วนความรัก คนที่คุณคบอยู่จะมีโอกาสที่จะได้ประคับประคองไปได้ไกลเกินฝัน คนโสดจะมีเนื้อคู่ภายในเร็ววัน สาม ชาวราศีมังกร ดวงผ่านข่าวเคราะห์มาแล้ว ตอนนี้ดีขึ้น สิ่งที่คุณทุ่มเท จะสำเร็จในไม่ช้านี้ จะสามารถลงหลักปักฐาน ซึ่งสถานการณ์ทางการงาน ถือว่าเป็นดังใจนึก หากคุณรีบลงมือทำ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ดวงของคุณจะมีคนสนับสนุนอย่างมาก งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะโดดเด่นมาก ส่วนการเงินนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จ หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทอง เงินทองจะไหลมาเทมาจากการทำงาน ด้านความรัก มีโอกาสที่คู่รักจะสามารถแต่งงานหรือไปได้ไกลดังฝัน ส่วนคนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะเน้นการทำงาน อาจจะโสดไปก่อนไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ